สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาเมถุนนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้ว เวลาเกิดตรงกับลัคนาเมถุนค่ะ เป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เป็นราศีเมถุนนะคะ ชาวเมถุนช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองเป็นยังไงกันบ้าง มีหลายๆดาวหลายๆดวงนะคะ ที่โคจร อยู่ในราศีมีนก็จะมีดาวพฤหัส ดาวอังคาร ดาวเกต ดาวศุกร์นะคะ แล้วก็จะมีดาว มฤตยู ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวราหูจรอยู่ในราศีเมษของคุณนะคะ การจรแบบนี้มันก็ทำให้คุณ รู้ว่า อะไรบ้างที่ ทำให้คุณ มีความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง ก็มีหลายๆอย่างนะคะ มีในเกณฑ์3องศาเนี่ย มีดาวเสาร์นะคะ จรอยู่ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า อยากจะสันโดษอะค่ะ อยากจะอยู่คนเดียวตามลำพัง เพื่อนฝูงที่เคยคบหาก็ห่างไป มีเรื่องที่จะต้อง พลัดพรากเป็นอันจากนะคะ จากสิ่งที่คุณได้รัก ได้พึงพอใจนะคะ บางคนก็ยังจมอยู่กับความทุกข์ บางคนก็เก็บตัว ไม่ค่อยที่จะมีความสุขกับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตมากเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็มีนะคะ แต่ก็ขอให้คุณรู้เนื้อรู้ตัวก่อน อันไหนที่มันเป็นเรื่องเศร้าๆ คุณก็อย่าไปคิดนะคะ ให้มันผ่านไป ส่วนบางคนที่รู้ตัวเร็วนะคะ คุณก็จะก้าวข้ามตรงนั้นมา ชาวเมถุนหลายๆคนนะคะ ได้ผ่านช่วงชีวิตที่ตกอับเลวร้ายมาแล้วนะคะ แต่บางคนก้าวข้ามมาได้ แต่บางคนกำลังพยายามอยู่นะคะกำลังอยู่ในช่วงที่ ปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในด้านหน้าที่การงานก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษ เหนื่อยกว่าคนอื่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะ งานหนักนะคะ แต่ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่คุณ ต้องเหนื่อยตรงนั้น แล้วก็บางทีอารมณ์อาจจะ ที่ว่าหมองเศร้าเศร้าหมองไม่ค่อยสดใสเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะไประบายอารมณ์กับคนรอบข้างก็ได้นะคะ ชาวเมถุนคะ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดมีอาการซึมเศร้าเหนื่อยเบื่ออะไรอย่างเงี้ย คุณลองเปลี่ยนสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ ไปออกไปดูโลกภายนอกบ้างนะคะ พยายามพูดคุยหรือระบายอารมณ์กับ คนที่คุณไว้ใจนะคะ หรือบางคนก็ไปปฏิบัติธรรมเลยค่ะ เข้าหาธรรมะนะคะ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปเลยนะคะ ช่วงที่คุณรู้สึกเศร้าเนี่ย บางทีอ่ะ มันเป็นแค่อารมณ์แค่ ชั่วคราวเท่านั้นเอง มันไม่ถาวร คุณรีบรู้ทันตรงนั้นแล้วก็ออกมาจากการซึมเศร้าตรงนั้นให้ได้นะคะ บางคนออกมาไม่ได้ก็ต้อง ปรึกษาแพทย์ไปหาเพื่อนให้ความช่วยเหลือ ก็ได้นะคะ แล้วก็ในระยะนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันยังติดขัดอยู่ มันไม่เป็นไปดั่งใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นทำไมคุณมองไม่เห็น และมันก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะมีคนแบบว่า คนไม่ชอบคุณหรือศัตรูนะคะ ที่ไม่เปิดเผย ที่เดินเข้ามาหาคุณแล้วใส่หน้ากากมาไม่ เหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์จากคุณเนี่ย เป็นศัตรูที่ไม่เปิดเผย เป็นศัตรูที่ลึกลับอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรบางทีอ่ะเข้ามาแล้วต้องการผลประโยชน์จากคุณให้ระวังตัวนิดนึง อย่าไว้ใจใครให้มันมากนะคะ ระวังอาจจะถูกหลอก นะคะ มีการติดต่อสื่อสาร มีคนที่เข้ามาแล้วเหมือนกับว่าเอาเรื่องไม่ดี เอาเรื่องที่ผิดกฎหมาย เอาเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรแบบคุณโดนเอาเปรียบอะเอามาให้คุณนะคะ มาเล่าให้คุณฟังแล้วคุณให้คุณช่วยแก้ปัญหานะคะ ขอให้คุณ เช็คตรวจ ดูนะคะ บางคนเอาเอกสารหลงหลงลืมลืมเซ็นไปเรื่อยไม่ได้อ่าน อย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดปัญหาทีหลังบางคนน่ะ แบบมาขอหยิบยืมเงิน นะคะ เอาอะไรมาจำนำจำนองไว้ที่คุณอะไรอย่างนี้ แล้วก็หายไปเลยดูความแบบ มาหลอกลวงทำให้คุณเชื่อใจนะคะ ให้ระวังแล้วก็สุขภาพก็ให้ระวังด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ก็จะทำให้คุณเจ็บป่วยง่ายนะคะ เพราะว่าคุณเป็นชาวธาตุลมด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง ตัวคุณก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัด เป็นไข้ เป็นไอก็ได้นะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะใจร้อนมากนะคะ ขี้หงุดหงิดด้วยนะคะ ขี้โมโหร้ายด้วย ขอให้คุณใจเย็นนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ราหูเขาไปทับกับดาวอังคาร อารมณ์คือการไปทับของดวงดาวบางครั้งที่มันส่งผลให้เราก็มันเป็นแรงดึงดูด ซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเรารู้ตัวนะคะ เราก็รีบถอยอารมณ์ตรงนั้นออกมานะคะ มันจะมีการเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้าง คุณจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้ามาชอบนะคะ มีเขาเรียกว่ารายการท่าทีการวางตัวของคุณเนี่ยดูดีมาก ทำให้คนที่เข้ามาเขามองคุณแล้วก็ชอบในลักษณะท่าทางของคุณที่ สื่อสารออกไปนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็มีความสุขในการที่พบปะผู้คนด้วย มีความสุขในตัวเองด้วย บางครั้งคนที่ผ่านก้าวข้ามความทุกข์มาแล้วอะหรือปล่อยวางความทุกข์มาแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น คุณปล่อยวางความทุกข์ได้มากขึ้นนะคะ มีการ ติดต่อสื่อสารคบค้าสมาคมกับเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะมีการชอบ คือเขาอาจจะชอบในบุคลิกของคุณที่ได้แสดงออกไปตรงนั้นก็ได้นะคะ ชาวเมถุน ช่วงนี้คุณเป็นคนที่พูดดี มีเสน่ห์ เจรจาดีนะคะ บางคนนะคะ อาจจะได้โชคได้ลาภจากบุคคลอื่น ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการงานมากขึ้น มีโชคลาภลอย ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้โชคได้ลาภมา ก็มีนะคะ เป็นกอบเป็นกำ บางทีคุณได้รับเงินจากลูกหนี้ที่เขาเคยยืมของคุณไปแล้วนานๆน่ะ เขาเหมือนกับว่ามาใช้หนี้ให้คุณ มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ไม่ตกอับนะคะ แต่ ให้ระวังความคิดนะคะ ความคิดติดลบของคุณก็ยังมีอยู่ ขอให้คุณคิดบวกอะค่ะ ถ้าเราคิดบวกนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องระวังเกี่ยวกับ ผู้คนให้มากๆ อารมณ์บางทีเราแบบแสดงออกไปอะ โดยที่เราไม่ ได้ตั้งตัวเนี่ย บางทีคนที่ไปรับอารมณ์ตรงนั้นน่ะ เขายัง ไม่ชินกับอารมณ์ของเรา เขาอาจจะ แบบโกรธเคืองเราอาจจะเป็นศัตรูเราได้ในภายหลังนะคะ การงานหากว่ามีติดติดขัดขัดบ้างก็ขอให้คุณใช้ความอดทนนะคะ ความอดทนเนี่ย มันจะเป็นตัวพิสูจน์ของเรานะคะ ในการทำงานว่าเราจะมีความอดทนในการทำงานมากแค่ไหน ผลประโยชน์ที่ได้รับมันก็จะตอบแทนมาเช่นกัน ระวังความหงุดหงิดความใจร้อนของคุณนะคะ แล้วก็คุณอย่าใจง่าย อย่าเชื่อคนง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งคนที่เข้ามาเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์จากคุณ 100% เลยนะคะ อย่าให้ใจใครมาก คุณอาจจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากการทำงาน หรือว่าเดินทางไกลไปเที่ยวไปพักผ่อนสมองกับครอบครัวหรือญาติพี่น้องคุณนะคะ ก็ขอให้คุณไป คุณพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสถานที่ที่พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง อยากจะปรับปรุงเพิ่มเติม บางคนก็อยากจะปรับปรุงรีโนเวทบ้าน บางคนอยากจะติดแอร์ก็ จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ บ้าน เกี่ยวกับสถานที่พักอาศัยนะคะ บางคนไปพักอพาร์ตเมนต์หรือ ได้ไปอยู่แฟลตหรือว่า ไปอยู่ในที่ที่ รู้สึกว่ามันเสื่อมโทรมแล้วอยากจะปรับปรุง เอาละค่ะ ชาวเมถุน ตัวคุณนะ ถ้าเกิดว่า ได้พบเจอหรือได้พบปะผู้คนขอให้คุณใช้สติใช้ ปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้คุณรับไว้ อันไหนที่มันไม่มีประโยชน์ก็ขอให้คุณปล่อยวาง แล้วก็ทิ้งมันไปซะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ โชคลาภจะมาก็ตอนที่เราคิดหรือสมองปลอดโปร่งคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆค่ะ ยังไงแล้วขอให้ชาวเมถุนโชคดี สวัสดีค่ะ